อ่ะโอเค เริ่มได้ค่ะ ขอถามชื่อค่ะ
พนอพวงสลิ
ค่ะ เบอร์โทรค่ะ
0819825801
ค่ะ แล้วก็มาเริ่มรู้จักโอโซน KM ได้ยังไงคะ
ครูแต๋วเขาเป็นคนบอกเขาบอกให้มารักษาโอโซ แล้วก็ถามเขาว่าอยู่ตรงไหน เขาก็บอกว่าให้ไปจอดรถตรงไปรษณีย์แล้วก็เดินข้ามมา มันอยู่ฝั่งชายทะเลหลังวัดหลวงปู่อี
แล้วมันมีอาการยังไงล่ะคะถึงมา
ก็มันขามันไม่มีแรง มันเดินก็ย่องก็แย่งก็ย่องก็แย่ง เสร็จแล้วเพื่อนน่ะ ก็บอกให้มาก็บอกอีนอ แกไปรักษาเถอะก็เลยอ้าวเพื่อนบอกให้มาอ้าวมาก็มาวะนึกในใจนะอ้าวมาก็มาวะ
ค่ะ เป็นมานานหรือยังคะ
ก็เป็นมานานแล้วค่ะ แล้วก็ให้ลูกสาวมาส่ง ลูกสาวก็มาส่ง ส่งแล้วก็เลยลองมาแช่ แช่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ดีนี่ก็เลยมาทุกวันเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็มาทุกวันเลยค่ะ
แต่มาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วเนาะได้อยู่ไหมคะ ถึงไหม
กว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่าเนาะเออ
จ้ะ
ค่ะค่ะ แล้วพอตอนนี้อาการเป็นยังไงมั่ง
อาการตอนนี้ไปไหนมาไหนคล่องแคล่วนั่งรถสองแถวสบายเมื่อก่อนนี้ไม่กล้านั่งสองแถวกลัวตกรถ เพราะขาเราไม่มีแรงอะ
อ๋อ
ตอนนี้สบายมากเลย
ค่ะ วันแรกที่มาที่ศูนย์นี่ปีนขึ้นบันไดมาเหนื่อยเลยเนาะ
จ้ะโอ้ยต้องโหนกันนะโหนราวบันไดอะ
อืมแต่ตอนนี้นี่
ขึ้น
สบายมากเลย
เออขึ้นลงสบายเลย
ค่ะค่ะ หน้าตาก็สดใสขึ้นเนาะเพื่อนเพื่อนก็ทักเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เลยได้ไปชวนคนอื่นๆมาทำด้วยใช่ไหมคะ
ก็ชวนพวกที่รู้สึกว่าคนไหนเป็นก็แนะนำเขาให้เขามาอ้าวเขาเชื่อเขาก็มากันใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เขา
เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ก็อยากจะให้
เราก็อยากให้เขาหายเหมือนเรา เพราะเรามีประสบการณ์แล้วอะ
อืมแล้วตอนนี้อาการก็เลยดีขึ้นเลย
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ไปไหนไปเองได้เล
ไปไหนไปเองได้
ย ค่ะค่ะ แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่คุณป้าอาการดีขึ้นเนาะแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันไหนไม่มีคนก็มีป้าพนอมมาหนึ่งคน
<laughs>
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ